ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองสวรรคโลก สี่แยกศาลหลักเมืองสวรรคโลก ถนนจรดวิถีทอง ตำบลเมือง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายสมเกียรติ ลิมปพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาล ผู้นำชุมชนและคนรุ่นใหม่ จัดโมบายเก๋ๆที่ทำด้วยฝีมือบุคลากร ชาวชุมชน จิตอาสา ร่วมใจกันนั่งพับกระดาษที่ใช้แล้วนำมาแขวนให้สวยงาม ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยว คนในพื้นที่ และผู้ที่เดินทางสัญจรไปมาในอำเภอสวรรคโลก ลักษณะเป็นรูปหัวใจและนกกระเรียง โดยให้สอดคล้องกับเทศกาลของเดือนแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงในวันวาเลนไทน์นี้ โดยการนำทีมของเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองสวรรคโลก จากการเสนอไอเดียของท่านรองนายกเทศมนตรี จากนั้นเจ้าหน้าที่จากหน่วยอื่นๆในเทศบาลและประชาชนชาวชุมชนต่างๆ รวมถึงคณะผู้บริหารและบุคลากรได้มาช่วยกันทำจนสำเร็จสวยงาม โดยท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลกเผยว่าจุดเช็คอินแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองสวรรคโลก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอยู่ภายในบริเวณศาลหลักเมืองของอำเภอสวรรคโลก แค่ต้องการให้ประชาชนชาวสวรรคโลกและชาวจังหวัดสุโขทัยได้พบเห็นสิ่งสวยงาม เพิ่มความสุขให้กับชีวิตในช่วงสภาวะช่วงนี้ของประเทศไทย เพื่อผ่อนคลายความเครียด สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้คนในพื้นที่ เน้นตกแต่งโดยเฉพาะบริเวณต้นไม้คู่รัก ที่ได้รังสรรค์โมบายรูปหัวใจและนกกระเรียง พร้อมตกแต่งด้วยไฟประดับสว่างไสวในยามค่ำคืนแก่ผู้พบเห็น และมาแวะเที่ยวชมรับความสุข เติมพลังกายพลังใจ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณดังกล่าว จนอดใจไม่ไหวต้องแวะเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่เป็นที่ระลึก ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน
สีสันบรรยากาศ